อ้าว นี่เธอ กาว เธอกลับบ้านแล้วเหรอ แล้วเธอล่ะ ฉันก็ยังเหมือนกัน ต้องไปสอบแล้วแหละ เธอไปก่อนเถอะ ฉันไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวฉันตามไป แม่ แม่มาตามเรา
เฮ้ยอะไรกันคุณ ทำข้อสอบไม่ได้เหรอหรือว่าสอบตก
แม่ตามฉันมาที่นี่
อะไรนะ
นายช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ทีเถอะ
แล้ว คุณไม่สอบเหรอ
ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว แม่จะพาฉันไปขายตัวนี่นายขอร้องล่ะช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ทีเถอะนะ
จะไปไหนนะหนู
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูมีเงินจ่าย เยลลี่เหรอ
อ้าวเมย์หายไปไหนมา
นี่พวกเธออยู่ที่ไหนกันน่ะ
ก็เปิดห้องอยู่โรงแรมแถวสุขุมวิทเนี่ยแหละขี้เกียจไปสอบ สอบไปก็สอบตก เครียด เออ ถ้าเธอไม่รู้จะไปไหนก็ตามเรามาสิ
โรงแรมอะไรเหรอ เดี๋ยวเมย์ตามไปนะ
เผาไป เผามาที่หมดเลย เผาไป ไม่ต้องเรียนมาแล้วหนังสือหนังหาเนี่ย มันไม่กลับมาใช่ไหม เผามันให้หมดเลย
กาหว่าคงไม่กล้ากลับมาหรอก ก็แม่จ้องจะกินเลือดกินเนื้อมันขนาดนั้นน่ะ แม่
แม่น่ะควรจะใช้เมตตาธรรมเขาข่มนะนางกะวามันถึงจะได้กลับมานะจ๊ะแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่ให้อภัยกาเหว่ามันนะ มันยังเด็กอะแม่ มันไม่รู้ตัวหรอกอะไรควรอะไรไม่ควรนะแม่นะ
แกนี่แหละตัวดีเลยยุยงส่งเสริมให้มันเรียนดีนะ เป็นไงล่ะ พอมันเรียนแล้วมันฉลาดแบบนี้แล้วเป็นยังไงฮะ อีกหน่อยอีสามตัวนี้ที่ขอฉันไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่กันหมดอ่ะเพราะแก
โอ้ยฉันสามคนเนี่ยนะไม่เอาด้วยหรอกแม่ พวกเราอ่ะ ถือคติอ่ะเรียนไปก็ปวดหัว
มีผัวดีกว่าผัวเด็กด้วย
แม่จ๋าหนูกราบขอโทษแทนกาเหว่ามันด้วยนะแม่นะ แม่ให้อภัยมันนะแม่นะนะแม่
ไม่มีประโยชน์หรอก มากราบฉันทำไมนู่นไปกราบเฮียวิสูตรนู่นเขาเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว รู้หรือเปล่าเขาเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ป่านเนี่ยพวกเราที่เดือดร้อนกันหมดหรอกเพราะแกคนเดียว